และ
นายขึ้นไปเลย
นี่ วันนี้เรามาอยู่ EP ที่มีวันสิ้นสุด EP ที่4กันแล้วนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็ยังไม่มีวันสิ้นสุดเลยคลิปฉัน
ใช่
4 นาทีผ่านไป เหลือแค่ล็อกซี่โคลาอันเดียว กินก่อน
หลอดอาหารเราเหลือ80%ที่หลอดไฟจะไม่มีเสบียงพอจะตายได้
ใช่ นายเริ่มพูดหรือยัง
อะไรนะ
หมายถึงว่านายห่วงหรือยัง
ยังเลย แต่เรื่องที่นะเสือไม่ได้ง่วงเลยหรือว่าแค่แสบตา แล้วนายง่วงแล้วใช่ไหม แล้วนายง่วงแล้วใช่ไหม
ฉัน ใกล้
เรายังไม่ใกล้
ง่วงแล้ว แต่ยังไม่มาก
ตอนนายเล่นเกมไปเรื่อยๆนะนายก็นอนไปเรื่อยดิตอนนายเล่นเกมไปอะ ตอนนายเล่นเกมไปนายก็นอนไปด้วยนอนนิดหนึ่งตอนเช้าแล้วนายก็ตื่น นายตื่นนายตื่น
reset สักที
โอ้นายนายไม่แบ่งอาหารให้เราหน่อยเหรอ
ฮะ
นายไม่แบ่งอาหารให้เราหน่อยเหรอ
ฉันก็จะหาให้นายอยู่
นี่เราขอกินหน่อยดิ
เอาไป
ยำ ทำไมเราว่านะนายต้องกินอาหารให้ประหยัดกว่านี้ว่ะ
มันผ่านมาหลายวันแล้วนะ อาหารไม่ลึกไม่มันจะไม่เน่าสักครั้งเลยอะ
ก็เขาเติมสต็อกใหม่ไง มันก็ไม่เน่า
อะไรอะน้ำรูปน้ำแข็งอะ คืออะไรรูปน้ำแข็งอะ
เนี่ยเรา โดน เราเจอนาฬิกาอะไรไม่รู้เราก็เข้าไปแขวนมันก็เป็นรูปน้ำแข็งอย่างเงี้ย นายมีอ๋อ รูปน้ำแข็งนี้แปลว่า เราอ่ะจะมีเวลาเยอะ อุ้ยแต่ว่าเราจะหาของได้ มันยังไม่มืดเลย
อย่าบอกนะว่าฟรีดอะ
นายไปหาของกัน นายมันหมายเป็นน้ำแข็งแล้วอ่ะมันคืออะไร
วันหมดแล้ว
โอ้โหอย่างดีแต่จานมาหมดเฉย ของดีของหมด ทีนี้เราจะใช้ เราจะห้ามเราต้องทำของให้ประหยัด ไอเนื้อเนี่ยเนื้อใหญ่ๆเนี่ยนายต้องทำให้มันประหยัด่ที่สุด
ใช ถูกต้อง ไม่มี EP ที่สิ้นสุดแล้วนอกจาก EP นี้
โอเคมืดแล้ว เออ โอเคมืดเป็นที่เรียบร้อยนายอยู่นิ่งๆเหมือนเดิม
คือไอ้พวกพนักงานมันผ่านหัวเราไปเยอะมากเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม แล้วทางออกมันเป็นทางไหนเนี่ยไม่รู้เลย
โอเค ฉันปวดฉี่แล้วไปฉี่แป๊บนึง
โอเคโอเค
มาแล้วไง
โอเค โอ้ นาย
คือถ้าเกิดอยากเล่นปกติคือ
อืม
มันจะสิ้นสุดแค่คืนนี้6ใช่ไหมนาย
อืมใช่ใช่ใช่
แต่อันนี้ถ้าเกิดเรามาเล่นแบบไม่มีคือวัน สิ้นสุดก็คือเราก็จะอยู่ตลอด
อืม
แถมจะมีเวลาสร้างบ้านได้แข็งแรงขึ้น
อืม แต่ว่า เรานายยังเก็บเสบียงมาไม่หมดเพราะว่าเสบียงมันน้อยนิด
น้อย
เสบียงมันมีเป็นกอง เสบียงเราว่านะนายยังเก็บเสบียงยังไม่หมด ไปนายไปหาเสบียงต่อ
เช้าแล้ว
ไปหาเสบียง
ไอ้พวกพนักงานมันจะมาตีทีไร สุดท้ายก็เช้าอยู่ดีอ่ะ
อืมมันต้องรีบไปหาเลย
นี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะพี่ พี่ไม่คิดจะลงบ้างเลยเหรอ
เก็บเสบียงแล้วเก็บก่อน
เบอร์เกอร์ โอเคไปเลย ฉันขอกินอาหารหน่อย
นายจะกินอีกอาหารที่เพิ่มเยอะที่สุด
ขอกินน่องไก่
อุ้ย ในทุกๆ5 วันมันจะ reset ของใหม่